ใครใช้งานแอปพลิเคชันธนาคารอยู่ต้องดูคลิปนี้นะคะ ล่าสุดเนี่ยได้มีการให้เช็คนะคะว่าชื่อซิมกับชื่อบัญชี ผู้ใช้งานแอปพลิเคชันธนาคารตรงกันหรือไม่นะคะ ถ้าไม่ตรงเนี่ยมีการแจ้งเตือนแล้วนะคะ แต่ในคลิปนี้จะมาบอกให้ว่ามีกลุ่มที่ได้รับการยกเว้นด้วย 5 กลุ่มด้วยกันนะคะ ฟังให้จบนะคะ จะได้รู้เรื่องแล้วก็บอกต่อเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องของเราได้ค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันเนี่ยใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ล่าสุดเนี่ยเกดเองนะคะก็ได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารด้วยนะว่าให้ไปแก้ไขนะคะ ให้ชื่อเจ้าของซิมนะคะ ตรงกับชื่อบัญชีธนาคารนะคะ เนื่องจากว่าเรานั้นมีแอปพลิเคชันธนาคาร แล้วก็ดูแลบัญชีนะคะของบุคคลอื่นอยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าก็เป็นบุคคลในครอบครัวนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครเป็นเหมือนเกดนะ เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ จะมีกลุ่มยกเว้นให้นะคะ ซึ่งก็เป็นข้อมูลจากกระทรวงดีนะคะ ได้เปิดเผยกลุ่มที่ได้รับการยกเว้นการอัปเดตชื่อจดทะเบียนซิมนะคะ กรณีที่ชื่อซิมกับ MobileBanking ไม่ตรงกันนะคะ ซึ่งจะยังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ กลุ่มที่1ค่ะก็คือเบอร์มือถือที่จดทะเบียนในชื่อหน่วยงานราชการนะคะ อย่างเช่น ของสำนักงานอัยการสูงสุดหรือองค์กรที่ใช้โดยพนักงานหรือเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะได้รับพิจารณาข้อยกเว้นเนาะเพราะว่าเป็นในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องดำเนินการตามมาตรการนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องแก้ไขนั่นเองนะคะ กลุ่มที่2ค่ะก็คือกลุ่มที่มีความจำเป็นหรือข้อจำกัดเฉพาะนะคะ อย่างเช่น ไม่สามารถเปลี่ยนเบอร์มือถือได้นะคะ เนื่องจากข้อจำกัดทางกฎหมาย กลุ่มนี้นะคะก็สามารถยื่นคำขอยกเว้น พร้อมเอกสารประกอบได้นะคะ ไปติดต่อธนาคารได้เลยนะคะ กลุ่มที่3ค่ะจะเป็นกลุ่มบุคคลในครอบครัวนะคะ อย่างเช่น พ่อแม่บุตรพี่น้องปู่ย่าตายาย หรือว่าคู่สมรสที่จดทะเบียนนะคะ ก็จะต้องแสดงเอกสารความสัมพันธ์ต่อธนาคารนะคะ ซึ่งได้แก่เอกสารที่ออกโดยหน่วยงานราชการค่ะ ถ้าเป็นสามีภรรยานะคะ ถ้าภรรยาดูแลบัญชีให้สามีอยู่ ก็ใช้ทะเบียนสมรสได้นะคะ อะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าดูแลบัญชีให้ลูกนะคะ ใช้สูติบัตรลูกได้เลยนะคะ แสดงว่าเรามีความสัมพันธ์อะไรกับเจ้าของบัญชีนั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นใบกำกับภาษีใบเสร็จใบค่าโทรศัพท์ก็ได้นะคะ4ค่ะจะเป็นนิติบุคคลนะคะ ก็จะได้แก่กลุ่มที่เป็นบริษัทเอกชน หรือว่านิติบุคคลตามกฎหมายค่ะ กรณีที่ลงทะเบียนในนามนิติบุคคล แต่ว่าให้พนักงานในองค์กรใช้งานนะคะ ก็จะต้องมีเอกสารรับรองจากบริษัท ที่มีข้อมูล มีข้อความระบุชื่อเบอร์โทรศัพท์ และอนุญาตให้ใช้เบอร์โทรศัพท์ผูก MobileBanking นะคะ และกลุ่มสุดท้าย กลุ่มที่5นะคะก็คือผู้ที่ต้องได้รับความดูแลตามกฎหมายค่ะ ซึ่งก็ได้แก่ผู้ไร้ความสามารถนะคะ ผู้เสมือนไร้ความสามารถ และผู้พิการนะคะ จะต้องนำเอกสารตามคำสั่งศาลแต่งตั้งผู้อนุบาล หรือเอกสารตามคำสั่งศาลแต่งตั้งผู้พิทักษ์บัตรผู้พิการหรือเอกสารที่หน่วยงานราชการออกให้มายื่นแสดงต่อธนาคารนะคะ อย่างเช่นถ้าเราดูแลบัญชีของคุณพ่อคุณแม่ที่ เป็นผู้ป่วยนะคะที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ อันนี้เราไปติดต่อธนาคารนะคะนำเอกสารหลักฐานไปได้เลยนะคะ ก็จะได้รับการยกเว้นนั่นเองนะคะ ซึ่งมาตรการนี้เนี่ยก็มีการเริ่มส่ง SMS นะคะ ข้อความให้กับลูกค้านะที่อยู่ในกลุ่มนี้นะตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะคะ แล้วก็ลูกค้าหรือว่าประชาชนเนี่ยก็จะต้องดำเนินการติดต่อธนาคารนะคะและซึ่งประชาชนนะคะก็จะต้องดำเนินการติดต่อธนาคารตามที่ได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันธนาคารของธนาคารโดยตรงเท่านั้นนะทุกคน ใครที่ได้รับการแจ้งเตือนนี้จะได้รับการแจ้งเตือนผ่านแอปธนาคารเท่านั้นนะคะ จะไม่มีการแจ้งเตือนแบบใน LINE หรือ SMS นะคะ หรือว่าโทรมาแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการติดต่อ ไม่ได้รับข้อความก็ไม่ต้องดำเนินการใด ๆนะคะคลิปนี้อัปเดตให้แล้วนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่มองหาวิธีแก้อยู่นะคะ อย่างเช่นถ้าเราดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เป็นผู้สูงอายุนะไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรได้แล้วนะคะเราก็หรือว่าเป็นผู้พิการหรือว่าเป็นบุคคลในครอบครัวนะคะ สามารถไปติดต่อธนาคารได้นะนำเอกสารหลักฐานไปนะคะ ทุกคนใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ฝากบอกต่อฝากกดแชร์ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ